ปลัดกระทรวงการคลังและรองผู้ว่าการธนาคารเอเปกเนี่ยเขาได้กำหนดกรอบประเด็นที่ชัดเจนแล้วนี่นะครับก็มาเป็นการประชุมที่ขอนแก่นเป็นการระดับเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังอาวุโสที่ว่าจะได้เป็นการทำรายละเอียดต่างๆเพื่อที่จะนำรายละเอียดเนี่ยไปใช้ในเป็นวาระการประชุมในการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอเปกในเดือนตุลาคมนี้ครับ
อืม ครับประเด็นหลักๆในการหารือเป็นเรื่องอะไรบ้างครับผลการประชุมเป็นยังไงฮะ
ครับประเด็นหลักของการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านการคลังที่ได้จัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับก็เป็นการประชุมที่ต้องเรียกว่าเป็นการประชุมแบบรูปแบบพบปะพบหน้ากันครั้งแรกในรอบ2ปีนะครับ
ครับ
ครับ
ซึ่งผมก็ได้ทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมนะครับที่ประชุมก็ได้มีรายละเอียดที่จะหารือกันในประเด็นที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่ว่าระดับปลัดกระทรวงการคลังและระดับรองผู้ว่าการธนาคารเอเปกก็ให้กรอบมาแล้วว่าเป็นประเด็นเรื่องการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ Sustainable Finance
ครับ
แล้วก็ประเด็นที่2คือประเด็นการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อมุ่งสู่การเป็นเศรษฐกิจ ดิจิทัลนะครับหรือ Digitalization for Digital Economy นะครับภายใต้แนวคิดขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลมุ่งสู่การเงินการคลังอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งผลการหารือครับว่าในประเด็นที่1นะครับเรื่องของ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ย ทางธนาคารพัฒนาเอเชียนะครับหรือที่เราเรียกว่า ADB
ครับ
แล้วก็ องค์การความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือที่เราเรียกชื่อว่า OECD เนี่ยเขาก็ได้นำเสนอประสบการณ์การดำเนินการสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนแล้วก็การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เช่นการจัดทำมาตรฐานการรายงานความเสี่ยงด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการพัฒนามาตรฐานและเกณฑ์การจัดหมวดหมู่ด้านการเงินเพื่อความยั่งยืนซึ่งที่ประชุมก็ได้สรุปเห็นตรงกันว่าความก้าวหน้าในการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนเนี่ยก็ยังมีความแตกต่างกันในแต่ละเขตเศรษฐกิจนะครับซึ่งจำเป็นจะต้องมีการพิจารณาถึงกลไกการเปลี่ยนผ่านที่เหมาะสมกับบริบทของแต่ละเขตเศรษฐกิจนะครับทีนี้ก็อยากเรียนเพิ่มเติมเพราะว่าในแต่ละเขตเศรษฐกิจที่สำคัญเขามีแนวคิดอย่างไรบ้างต้องอย่างขออนุญาตแนะนำเรื่องของทางกระทรวงการคลังของไทยเองก่อนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ไทยก็นำเสนอเรื่องของการพัฒนาเพื่อความยั่งยืนเพื่อเป็น <coughs> ช่องทางหนึ่งในการระดมทุนเพื่อ <coughs> โครงการเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบ วิกฤตโควิดนะครับนี้เป็นส่วนที่กระทรวงการคลังของไทยนำเสนอส่วนทางด้าน
ครับ
แคนาดานิวซีแลนด์จีนฮ่องกงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็อยู่ระหว่างการออกพันธบัตรเพื่อความยั่งยืนเช่นเดียวกันเพราะอีกฝั่งหนึ่งทางด้านของกลุ่ม โทษครับอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์จีนฮ่องกงออสเตรเลียเปรูแล้วก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็เสนอให้มีการจัดตั้งกลไกตลาดและกลไกราคา เพื่อซื้อขายคาร์บอนแล้วก็หรือคาร์บอนเครดิต
อืม ครับ
และนำไปสู่การใช้พลังงานสะอาดนะครับอันนี้ก็เป็นผลจากการประชุมในประเด็นที่1เรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ
ครับ
ผมขออนุญาตต่อไปในประเด็นที่2เลยแล้วกันนะครับที่ประเด็นที่2เนี่ยที่มีการหารือกันในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล
อืม
เพื่อมุ่งสู่การเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับก็กระทรวงการคลังนะครับก็ได้ร่วมกับทาง
ครับ
OECD เนี่ยนำเสนอ เทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ให้กับภาครัฐเนี่ยสามารถดำเนินมาตรการช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีโดยไทยเนี่ยก็ได้หยิบยกตัวอย่างการดำเนินการของเรานะครับ
ครับ
ผ่านเครื่องมือดิจิทัลเช่นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการคนละครึ่งโครงการเราชนะนะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังร้านค้าก็มีแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ใช้คือเรื่องของเครื่อง
ครับ
EDC หรือใช้ระบบคลาวด์ในการที่จะ ตัดยอดการใช้จ่ายนะครับในที่ประชุมก็ได้สรุปคุยกันว่าในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยนะครับก็มีอยู่3ประเด็นย่อยที่สำคัญสำคัญนะครับประเด็นแรกคือบอกว่าในการดำเนินนโยบายการคลังเนี่ยนะครับ
ครับ
สามารถนำมาใช้ในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การพัฒนาประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้นะครับซึ่งก็เขตเศรษฐกิจ หลายหลายเขตเศรษฐกิจเช่นสิงคโปร์จีนไทเปญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยมาใช้ในการพัฒนาการจัดเก็บภาษีเพื่อขยายฐานภาษีนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกในการคืนภาษีแล้วก็สามารถตรวจสอบการเรียกภาษีได้นี่ในประเด็นย่อยที่1เรื่องของการดำเนินนโยบายการคลังนะครับ
ครับ
ครับ
ส่วนประเด็นเรื่องที่2เนี่ยจะเป็นฝั่งของทางธนาคารกลางทางด้านการเงินและนะครับเขาก็บอกว่าควรจะมีการพัฒนาการเชื่อมโยงการชำระเงินข้ามพรมแดนซึ่งในส่วนนี้ก็มีการหารือว่าการที่จะดำเนินการลักษณะอย่างนี้ได้เนี่ยนะครับก็ต้องคำนึงถึงเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลความปลอดภัย ทางไซเบอร์นะครับ
ครับ
กฎหมายและกฎระเบียบภายในข้อกำหนดในการชำระราคาที่เหมาะสมนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัวที่จะบอกว่าเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับตัวที่เป็นเราฝั่งเป็นฝ่ายเลขาเนี่ยก็จะดำเนินการว่าในส่วนนี้จะนำเสนอเอกสารทางเลือกเชิงนโยบายนะครับเพื่อเสนอต่อการประชุมในเดือนตุลาคมของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอเปกด้วย ส่วนประเด็นเรื่องสุดท้ายเนี่ยจะคำนึงถึงภาคเอกชนและนะครับที่ว่าจะสนับสนุนให้ SME นะครับซึ่งเป็นตัวที่ผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดย่อยเนี่ยสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนผ่านช่องทางการระดมทุนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งก็จะ ไม่ได้พึ่งพาเรื่องของตัวกลางไป มากขึ้นแล้วนะครับจะเน้นให้ตัวผู้ที่มีเงินทุนกับผู้ต้องการเงินทุนเนี่ยมาเจอกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความมั่นใจที่จะเกิดขึ้นคือเรื่องของการสร้างสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมความเชื่อมั่นในระบบที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อันนี้ก็ได้มีการคุยกันของแต่ละเขตเศรษฐกิจต่างๆครับนะครับก็นี่คือ2ประเด็นสำคัญนะครับจากทั้งหมดที่ได้มีการหารือกัน
ครับ
วันที่ 22 23 นะครับมิถุนายนที่ขอนแก่นอันนี้ก็จะเป็นตัวหลักๆแต่อย่างเดียวของผู้เรียนว่าไหนๆก็มาเจอกันแล้วเนี่ยเขาก็ได้มีการพูดคุยกันครับว่าสถานการณ์ตอนนี้เศรษฐกิจในประเทศตอนนี้เป็นอย่างไรก็มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันครับอันนี้ก็ขออนุญาตนำสรุปตอนนี้ท่านนี้ก่อนครับ
ครับ ครับมีการบ้านอะไรฝากไว้เพื่อที่เผื่อคราวหน้าไปเจอกันแล้วก็จะมาหารือกันต่อไหมครับ
ครับก็อย่างที่ผมเรียนครับว่า
ครับ
การประชุมของเจ้าหน้าที่อาวุโสด้านการคลังเนี่ยก็จะเป็นการทำตัวรายละเอียดนะครับเพื่อทำเป็น agenda หรือวาระประกอบการประชุม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอเปกในเดือนตุลาคมก็จะมีการบ้านหลายๆข้อครับ
ครับ
ครับ
ผมอนุญาตสรุปประเด็นสั้นๆก็คือว่า ก็จะมีเรื่องของการจัดทำแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์และสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเงินเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีและแพลตฟอร์มดิจิทัลเพื่อการส่งผ่านมาตรการของรัฐอย่างทั่วถึงและครอบคลุมเรื่องการเชื่อมโยงระบบการชำระเงินและโอนเงินข้ามพรมแดนเพื่อลดต้นทุนธุรกรรมทางการเงินรวมไปถึงการพัฒนาต้นทุนเพื่อการต้นทุนพัฒนาตลาดทุนและเพื่อการระดมทุนของ
อืมครับผม
SME นะครับที่จะเอื้อต่อการระดมทุนแล้วก็การรักษาความปลอดภัยสำหรับนักลงทุนนะครับอันนี้ก็ทางไทยเองเนี่ยก็จะนำผลลัพธ์ที่ผมได้เรียนเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ
ครับ
ไปจัดทำเป็นเอกสารแล้วก็ข้อเสนอแนะเชิงนโยบายที่เป็นรูปธรรมก็จะเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอเปกครั้งที่ 29 ในช่วงเดือนตุลาคม 2565 ซึ่งต้องเรียนนี้ครับว่าการประชุมของ เอเปกเนี่ยเราจะไม่ได้เป็นเหมือนกับข้อตกลงที่บอกว่าจะต้องบังคับให้ใครทำยังไง 1 2 3 ปีจะเป็นเรื่องที่เขตเศรษฐกิจเนี่ยสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ตามบริบทในเขตเศรษฐกิจของตนเองต่อไปครับ
ครับ